ต้องลองกันนะครับ เขาบอกว่าถ้าไปปิดการทำงานบางอย่างใน Siri ของ iOS 17 นะครับผมจะทำให้แบตเตอรี่ดีงามมากขึ้น
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม 1414 plus นะครับผมก็แหม Siri ก็เป็นผู้ช่วยเลขาส่วนตัว ตอนนี้ก็มีเสียง 1 เสียง 2 น่ารักกันไป ตอนนี้ใครใช้งานกันอยู่บน iOS 17 นะครับ ก็ลองเข้าไปที่การตั้งค่ากันดูดีกว่า
การตั้งค่ารายการใหม่หนึ่งรายการ
อันนี้เป็น
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ฟีเจอร์ฟังก์ชัน VoiceOver นะครับ ที่คนสาธิตอย่างผมใช้งาน ซึ่งเป็นคนตาบอดเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนตาดีที่เข้ามาดูคลิปนี้ สามารถดูตามเคอร์เซอร์ที่มีกรอบได้เลยว่ากดเข้าไปที่เมนูไหนนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งาน VoiceOver ตามผมมากันเลยนะครับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าที่การตั้งค่ากันนะครับ
การตั้งค่าโหมดข้ามสิทธิชาร์จ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
Apple ID
เสร็จแล้วนะครับ ปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver ไปหาเมนูที่ชื่อว่า Siri และการค้นหากันครับผมขออนุญาตไป
บลูทูธเปิด cellular hotspot ส่วนการแจ้งเตือนปุ่มเสียงและโฟกัสปุ่มเวลาหน้าจอ
ปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ
ทั่วไป ศูนย์ควบคุม จอภาพ หน้าจอโฮม การช่วยการเข้าภาพพื้นหลัง พร้อมและใช้งาน Siri และการค้นหาปุ่ม
Siri และการค้นหาปุ่มนะครับผมให้มาที่เมนูนี้แล้วเข้าไปเลยครับ จิ้มเข้าไปเลย 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งครับผม
การตั้งค่า การตั้งค่า ปุ่มย้อนกลับ
เขาบอกว่า Siri เนี่ยเข้าไปอยู่ในทุกๆส่วนของระบบปฏิบัติการ iOS เลย ซึ่งค่ามาตรฐานโดยส่วนใหญ่ก็เปิดไว้เนาะดังนั้นเดี๋ยวเราลองมาเปิดปิดบางอย่างเอาละกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตผมจะปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ
Siri และถาม Siri หัวข้อ ฟังหวัดดี Siri ปุ่มสวิตช์เปิด
ใคร
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ตั้งค่านี้ไว้ก็มันก็ง่ายเนาะให้ฟังหวัดดีเนี่ยครับมันง่ายแต่ว่าเขาก็บอกกินแบตนิดนึงแต่ผมใช้อะผมยอมตัวนี้ผมยอมปัดขวาครับ
กดปุ่มด้านข้างเพื่อคุยกับ Siri ปุ่มสวิตช์เปิด อนุญาตใช้ Siri ขณะล็อกปุ่มสวิตช์เปิด ภาษาไทยปุ่ม เสียง Siri ไทยเสียง2 ปุ่ม
ใครที่ยังไม่ได้มาตั้งเรื่องของเสียงดาวน์โหลดเสียงก็อย่าลืมดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ Siri เสียง 1 เสียง 2 ภาษาไทยมีแล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่โฟกัสตรงนี้ครับปัดขวามาต่อ
การโต้ตอบของ Siri วางสายโทร การอ่านชื่อสายเรียกค่าอ่านการแจ้งเตือนปุ่ม ข้อมูลของฉันหน้าประวัติ Siri ส่งข้อความโดยอัตโนมัติปุ่ม เสียงผู้ถูกประมวลผลบน ก่อนค้นหาหัวข้อ
นี่แหละครับก่อนค้นหาหัวข้อปัดขวามาจนเจอนี่ครับ
เสียงก่อนค้นหาหัวข้อ
เริ่มแล้วครับเราอยู่บริเวณนี้นะครับผมจะปัดขวา1ที
แสดงคำแนะนำปุ่มสวิตช์เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
แสดงคำ คือตอนนี้ Siri ก่อนค้นหาก็แสดงคำแนะนำด้วยคือยังไม่ทันได้ค้นหาเลย เวลาเราจะค้นหานู่นนี่นั่น Siri ก็อยากที่จะนำเสนอนะครับ ก็ตัวนี้
ก่อนแสดงคำแนะนำปุ่มสวิตช์เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
Apple ให้เราเลือกได้ว่าอยากให้ Siri แนะนำไหม ถ้าอยากก็เปิดไว้แต่ผมลองปิดนะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปิดนะ
ปิด
อ่ะปิดนะครับอย่างที่หนึ่งอ่ะอันนี้เลือกได้ไม่ลองไม่รู้ อันนี้คือเรามาลองกันเนาะลองกันก็จากหัวข้อนี้
ก่อนค้นหาหัวข้อ
ก่อนค้นหาแล้วเมนูแรก
แสดงคำแนะนำปุ่มสวิตช์ปิด
แสดงคำแนะนำ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ผมลองปิดอันที่หนึ่งนะแต่คุณจะเปิดไว้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้เรามาลองกันเราบอกแล้วเราจะมาลองว่าถ้าปิดสิ่งเหล่านี้ที่ผมจะพามาเนี่ย จะช่วยทำให้แบตเตอรี่ของ iPhone ดีขึ้นไหมตอนนี้คำแนะนำเวลาจะค้นหา Siri ไม่แนะนำแล้วนะ เพราะผมพาปิดแล้วนะ ปัดขวาต่อ
รีเซ็ตคำแนะนำที่ซ่อนอยู่ปุ่ม
ขวาอีก ขวาอีก
แสดงล่าสุดปุ่มสวิตช์เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
แสดงล่าสุดด้วยเหรอ คือให้เราใช้ Siri อะไรล่าสุดไป ให้แสดงด้วยลองปิดดีกว่าปิดไม่ต้องจำไว้หรอก ไม่ต้องจำไว้ว่าฉันใช้อะไรนะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปิด
ปิด
อันนี้ผมปิดอันที่สองนะแสดงล่าสุดก็ปิดต่อไปครับ ปัดขวาครับ
เนื้อหาจาก Apple หัวข้อ
เป็นหัวข้อเนื้อหาจาก Apple นะครับ Siri มาเกี่ยวข้องอะไรด้วยกันกับเนื้อหาจาก Apple เลยเนี่ย ปัดขวาครับ
แสดงในการค้นดูปุ่มสวิตช์เปิด
โอ้โห
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
แสดงในการค้นดูมันอยู่ตำแหน่งไหนเนี่ย แต่ว่าถ้าเราไปเจอเมนูนี้แล้วมันก็มีการแนะนำจาก Siri อีก โอ้โหไม่เอาอ่ะ ก็ปิดอีกหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปิด
ปิด
เราปิด 3 อันแล้วนะ แสดงในการค้นดูปิดอีกแล้ว ปัดขวาต่อ
แสดงใน Spotlight ปุ่มสวิตช์เปิด
โอ้เวลาเข้าสปอตไลท์มันเปิดอยู่ด้วยอ่ะ
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
คือเวลาคุณอยู่หน้าจอ Home แล้ว 3 นิ้วปัดลงเนี่ยสำหรับคนใช้งาน VoiceOver หรือใครที่ไม่ได้ใช้งาน VoiceOver อยู่ในหน้าจอหลักปกติเนี่ย แล้ว 1 นิ้วปัดลงเนี่ยเขาก็จะเข้า Spotlight Search นะครับ ให้ค้นหาได้เลย เขาก็จะมีคำแนะนำจาก Siri ด้วยเหรอ เอาไม่เอาไม่ใช้ ปิดอีก 1 นิ้วแตะ2ครั้งปิด
ปิด
คือจริงๆมันดีหมดเลย แต่เรามาปิดหมดเลยอ่ะเพราะอันนี้เป็นการลองนะครับ ย้ำซ้ำนะครับ ปัดขวาครับ
Apple สามารถแสดงใน
เนี่ย
Spotlight ปุ่มสวิตช์ปิด
ตอนนี้แสดงใน Spotlight
แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ตัวที่ 4 แล้วนะ ผมพามาปิดตัวที่ 4 แล้วใช่ไหม4 หรือ 3 4 เนาะ4เนาะเนาะเนาะ
Apple สามารถแสดงเนื้อหาเมื่อค้นหาข้อความ หรือวัตถุในรูปภาพ หรือในระหว่างค้นหาได้เกี่ยวกับคำแนะนำโดย Siri การค้นหา และความเป็นส่วนตัวลิงก์
อันนี้คือรายละเอียดของอันเมื่อกี้นี้ปัดขวาต่อปัดขวาต่อ
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานลิงก์แบบฝังใน คำแนะนำจาก Apple หัวข้อ
ตอนนี้เป็นคำแนะนำจาก Apple แล้ว ปัดขวามาครับ
อนุญาตการแจ้งเตือนปุ่มสวิตช์เปิด แตะสองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
อนุ อนุญาตการแจ้งเตือนไหมก็ จะเปิดก็ได้ผมอันนี้ผมยังให้เผื่อบางทีมีอะไรแจ้งเตือนดีๆเปิดไว้ก็ได้ปัดขวาต่อ
แสดงในคลังแอปปุ่มสวิตช์เปิด แตะ 2ครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
แสดงใน แสดงในคลังแอปเหรอให้ Siri แนะนำอย่างอันนี้ไม่มั่นใจว่าเปิดหรือปิดดีเปิดไว้ก็ได้บางอย่างผมก็เปิดบางอย่างผมก็ปิดแต่เพื่อนๆเลือกได้ตามต้องการเลยเนาะไม่ต้องตามผมทั้งหมดพิจารณาเอาตามความเหมาะสมของคุณเพราะผมเองก็ต้องบอกว่ามันเป็นของใหม่ที่เราก็มาใช้ด้วยกันปัดขวาต่อ
แสดงในระหว่างแชร์ปุ่มสวิตช์เปิด
นั่น
แตะ2ครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
เวลาที่ไปแชร์ในที่ต่างๆมีไลน์เพื่อนส่งมา Messenger เพื่อนส่งมาอยากจะส่งรูปต่อไฟล์ต่อหรือในรูปภาพหรือในวิดีโออยากจะส่งวิดีโอต่อ มันปกติมันก็ขึ้น AirDrop ตอนนี้มันขึ้นอะไรมาไม่รู้ขวางเต็มไปหมดเลยคือมันเป็นการแนะนำจาก Siri นะครับหัวข้อนี้
แสดงในระหว่างแชร์ปุ่มสวิตช์เปิด
ผมเคยแนะนำตั้งแต่
แตะ 2ครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
iOS ก่อนหน้าแล้วผมแนะนำว่าแสดงในระหว่างแชร์เนี่ย1นิ้วแตะ2ครั้งให้ปิดไป
ปิด
อันนี้ปิดปัดขวาต่อ
แสดงในระหว่างฟังปุ่มสวิตช์เปิด แตะ 2ครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
มีแสดงในระหว่างฟังด้วยให้แนะนำในระหว่างฟังด้วยเหรอ อันนี้จะเปิดหรือปิดก็ได้ลองปิดดูลองปิดดู
ปิด
คือจะเปิดปิดก็1นิ้วแตะ2ครั้งสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆตาดีก็จิ้มเอาเลยนะครับก็มีประมาณนี้มีอะไรอีกไหม
Apple สามารถเสนอคำแนะนำได้ในแอปบนหน้าจอโฮมและบนหน้าจอล็อกหรือในระหว่างแชร์ค้นหาหรือใช้การค้นดูและแป้นพิมพ์เกี่ยวกับคำแนะนำโดย Siri การค้นหาและความเป็นส่วนตัวลิงก์
นี่คือรายละเอียดนะครับ
แตะ 2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งานลิงก์
ตอนนี้อยู่ที่คุณแล้วล่ะครับใช้งาน iPhone ตามปกติแล้วลองสังเกตตัวเองว่าแบตเตอรี่มันลดน้อยลงหรือจริงๆมันเป็นเหมือนเดิมถ้าเป็นเหมือนเดิมก็กลับมาเปิดสิ่งที่ปิดเมื่อกี้ทั้งหมดคืนมา จะเลือกเปิดหรือเลือกปิด Apple ให้คุณ ตั้งค่าได้เองผมเองก็มาปิดประมาณ5ที่ได้ไหม5ที่หรือ6ที่ปิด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  5-6 ที่นะครับผมสำหรับในส่วนของพวกคำแนะนำการค้นดูในระหว่างแชร์ต่างๆของ Siri และการค้นหาบน iOS17 นะครับ ก็ ใครใช้แล้วเป็นไงบ้างแต่ผมรู้สึกของผมเองว่ามันดีขึ้นนิดนึงนะคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้คือ ในสปอตไลท์ก็ไม่เอาอ่ะในระหว่างแชร์ก็ไม่ชอบอันนั้นอ่ะปิดจะปิดแน่นอนแต่ที่เหลือแล้วแต่คุณ up to you กันวันนี้ความรู้ดีๆมาฝากกันกับบริการหมอคอม 1414 พลัสครับผมสีโชคต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ใครที่ ติดปัญหาเรื่องราวของ IT โดยเฉพาะเพื่อนๆคนตาบอดนะครับโทรที่หมายเลข 1414 นะครับแล้วเมนูหลักกด 9 กด 1 จันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม